นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะพร้อมด้วยนักศึกษาพยาบาลตำรวจ หกสิบเจ็ด นายตั้งแถวส่งร่างครูและนักเรียนรวมจำนวน ยี่สิบสาม รายที่เสียชีวิตจากกรณีรถนักเรียนไฟไหม้ออกจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจส่งไปยังภูมิลำเนาที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ โดยในส่วนของญาติญาติของผู้เสียชีวิตนะคะก็จะมีรถพยาบาลพาไปส่งที่จังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยทีมจิตแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดจนถึงปลายทาง นายอนุทินกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะรับร่างทุกร่างเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ดังนั้นจะมีพิธีสวดทั้งหมดห้าคืนหลังจากนั้นจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ โดยในวันพรุ่งนี้รองนายกอนุทินบอกตนเองก็จะเดินทางไปร่วมงานศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดด้วยค่ะ ส่วนกรณีการช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินจากสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานประกันภัยหรือจากหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รองนายกอนุทินบอกจะเร่งรัดดำเนินการเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เคราะห์ร้ายโดยเร็วที่สุดตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี จากนั้นขบวนรถมูลนิธิร่วมกตัญญูได้เคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง ยี่สิบสาม ศพจากเหตุเพลิงไหม้ของรถบัสมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บริเวณจุดเกิดเหตุถนนวิภาวดีฝั่งขาเข้าบริเวณตมที่ เจ็ดเก้าสอง ถึง เจ็ดเก้าสาม ค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีคอยอำนวยความสะดวกด้วยการปิดพื้นผิวการจราจรฝั่งขาเข้าช่องทางด่วน สำหรับในพิธีนี้นะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้เชิญพระสงฆ์จำนวนสี่รูปจากวัดโพศพผลเจริญมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพร้อมกับบรรดาญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมด ซึ่งการทำพิธีจะแบ่งออกเป็นชุดตามขบวนที่เคลื่อนมาถึงจุดเกิดเหตุเพื่อไม่ให้การจราจรบริเวณดังกล่าวติดขัด ทันทีที่ขบวนมาถึงค่ะชุดแรกจำนวนห้าร่างนะคะทางครอบครัวและญาติญาติก็ได้จุดธูปเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต นำรายชื่อของผู้เสียชีวิตนามสกุลของผู้เสียชีวิตเขียนใส่กระดาษ ทางญาติของผู้เสียชีวิตต่างอยู่ในอาการที่โศกเศร้า ร้องไห้เสียใจตลอดเวลาค่ะและได้พูดบอกกล่าวเชิญดวงวิญญาณของลูกหลานให้ตามกลับไปยังภูมิลำเนาบ้านเกิด ใช้เวลาในการทำพิธีประมาณ สิบห้า นาที ซึ่งในระหว่างการทำพิธีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะคุณผู้ชมคะ ญาติญาติบางรายนะคะตกอยู่ในภาวะเช่นนี้มีอาการเหมือนกับจะเป็นลมค่ะ และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีในชุดแรก ก็ได้มีการเคลื่อนขบวนเพื่อส่งศพกลับไปยังภูมิลำเนาต่อไป